สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ที่ สาม มิถุนายนนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับในศึกลีกาสอง เป็นเกมระหว่างฮันโนเวอร์ครับเปิดบ้านพบกับดินาโมเดรสเดนนะครับ คู่นี้ทั้งสองทีมยังต้องหนีตายนะครับฮันโนเวอร์กลับมาเตะกันต่อสามเกมนะครับเก็บมาสี่แต้ม วันนี้ถ้าพวกเขาเก็บสามแต้มได้นะครับ โอกาสอยู่รอดเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าวันนี้เน้นใส่เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ เจอกับทางทีมครับเดรสเดนเนี่ยซึ่งเพิ่งกลับมาเตะกันต่อนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้คารังต่อทางสตุ๊ตการ์ท ศูนย์สอง ครับ ผมมองนะครับว่าเดรสเดนเนี่ยนอกจากเกตบอลฟอร์มการเล่นครับจะเป็นรองสภาพความฟิตครับ เห็นชัดครับว่าการที่พวกเขากลับมาเตะกันช้าเนี่ยเนื่องจากมีนักเตะติดเชื้อโควิดครับทำให้สภาพความฟิตนะครับแล้วก็การเตรียมทีมเนี่ยดูแล้วมีปัญหาพอสมควรครับมาเยือนฮันโนเวอร์ครับซึ่งสภาพทีมลงตัวมากกว่านะครับแล้วก็ความฟิตเนี่ยดีกว่าชัดเจนแนวรุกครับนักเตะอย่างพวกเงนคิฮารางูจิรินตอนไมอาเซดิกเทาแชกเนี่ยต่างพร้อมลงตัวจริงครับผมมองนะครับว่าฮันโนเวอร์เนี่ยวันนี้เน้นมากแล้วก็ดูแล้วทุกอย่างลงตัวน่าเชียร์มากกว่าครับแพ้ครับเปิดมาให้เป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หากไม่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองครับเชื่อว่าสุดท้ายฮันโนเวอร์ครับมีโอกาสเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อยแล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้กำแพงครับเปิดมาให้ฮันโนเวอร์ครับเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้ครับเชียร์เจ้าถิ่นเชื่อว่าชนะตั้งไว้แล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์ฮันโนเวอร์นะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ